สวัสดีครับ วันหวยแดก ซื้ออีกเลขธูปอีกอันหนึ่ง ไปออกอีกอันหนึ่ง เจริญนะ คนไม่มีดวงก็อย่างนี้แหละ วันนี้ใครถูกนี่สบายเลย ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กันกับครอบครัว ถูกเสาร์อาทิตย์สบายเลย ไอเรานี่ไม่โชคไม่ลาภกับเขามั่งเลย เดี๋ยววันที่ 16 กับวันที่ 30 เหลือแก้ตัวอีกสองงวดก่อนสิ้นปี นั่งดูเครื่องบินว่าอยากพาแม่พี่น้องขึ้นเครื่องบินมาเที่ยวมั่ง ไปเที่ยวในประเทศหรือว่าประเทศใกล้เคียงมั่ง พาแม่ไปกินข้าวที่หรูๆหราๆ ทำกับข้าวดีๆกินมั่ง ไม่มีวาสนากับเขาสักที ที่ผ่านมาก็ทำได้ตามที่มีความสามารถ แต่ก็ยังไม่ได้ไม่เต็มที่ไม่บ่อยครั้ง แม่ยังไม่เคยเห็นหน้าลูกสะใภ้สักคนเลย ที่ผ่านมาพ่อนี่เห็นมาหลายคนนะ แต่แม่ยังไม่เคยเห็นหน้าลูกสะใภ้สักคนเลย เจอคนดีๆ จะได้มีโอกาสพาไปให้แม่เจอไหมนะ รอไปก่อนนะแม่ แม่ก็รับเงินชราภาพแล้ว แค่นี้ฮะ กินข้าวนะครับผม ปลานะครับ นี่ที่รักอยากให้กินขนมก็เลยจัดมาหนึ่งห่อ จะกินแพนทีนด้วยแล้ว นี่ของแถม นี่ที่รักเอามาให้ยังไม่หมดเลย หวานจับใจ หวานจนมดขึ้นโถฉี่แล้ว สงสัยเป็นเบาหวานด้วยแม่งปวดหัว มดขึ้นโถฉี่แล้ว โถชักโครกอะ เวรจริงเลย สู้ๆไปชีวิต วันนี้ไม่ถูกหวย งวดหน้าเอาใหม่ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ ตราบใดที่ตื่นมามีลมหายใจ แค่นี้ครับ กินข้าวกันนะครับผม เสริมเกลือแร่สักหน่อย สู้ๆครับผม สวัสดีครับ